เพลี้ยไฟไม่มีไรแดงไม่มีไอ้เพลี้ยจักจั่นไปกินใบเราธรรมดาคนงานมาตัดลงมาเนี่ยมันจะอยู่ใต้ท้องใบไปหมดเลยนี่มันไม่มีอ่ะและมันไม่มีโรคอะไรเนี่ยในใบทุเรียนเราเนี่ย
มันไม่มีเลย
สวัสดีครับ วันนี้มาสวนทุเรียนของคุณพี่เบญจาเนาะ พี่เอาแมกมามาฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เอาได้อยู่ใช้ดีอยู่เพลี้ยไฟไม่มีไรแดงไม่มี ไอ้เพลี้ยจักจั่นไปกินใบเราอ่ะ ถือว่าโอเค
อืม
โอเคจริงๆของเราไม่มีเลยเนี่ยตอนนี้ไม่มีเลยไม่เจอเลยแล้วแปลงนี้ไม่เจอ
อืม
แปลงนี้ไม่เจอนะเพี้ยแป้งเนี่ยมันออกมาดีหมดอ่ะ
ครับ
เพลี้ยแป้งมันไม่เหลือก็เพลี้ยแป้งมันก็ปรับยากไงก็ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นเลยใช่ไหม
เออธรรมดาธรรมดาคนงานมาตัดลงมาเนี่ย
ยังไม่เห็นเพลี้ยแป้งขึ้น
โอ้ยพี่เชื่อป่ะมันจะอยู่ใต้ท้องใบเนี่ย
เกาะใบเลย เกาะใบเลยใช่ไหม
ใต้ท้องใบดินะ
มันเป็นยังไงเพลี้ยแป้ง
มันขาวๆไง
ขาวคือไปหมดเลยนี่มันไม่มีอ่ะ
ยังไม่เห็น
เออ
อืม
เพราะว่า
นี่มันยังไม่เห็นอ่ะ
อืม
เดี๋ยวดู
คนงานเอาออกมาเนี่ยนะเต็มหมดเลยเต็มหมดเลยแล้วมันตัวเท่าเหาอ่ะ
เหรอ
ตกใจแล้วไปเอายาท้องตลาดเอาไม่อยู่นะ
แต่ว่าเอาตัวนี้ฉีดตอนนี้ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
ปกติทุเรียนนี้เจอปัญหาโรคอะไรบ้างฮะ
ที่โรคหลักๆคือเพลี้ยจักจั่นกินใบอ่อน
ครับ เพลี้ยจักจั่นกินใบอ่อน
เพลี้ยแป้ง
เพลี้ยแป้ง
แล้วหลักๆคือตอนออกดอกตอนลูกเล็กๆเพลี้ยไฟ
ดูนะแต่ว่า
ก็ดีนะ เนี่ยต้องถามเขาว่าเขาดีก็
ไม่เจอเลยใช่ไหมพวกเพลี้ยพวกแมงจักจั่น
ไม่เจอ ถ้าเราใช้ตัวนี้ตลอดถ้าตอนนี้เขาฉีดหมดไปแค่3 ขวดแต่ถือว่ายอดมาเรื่อยๆไม่เสียยอดไม่เสียยังอยู่หมดถ้าธรรมดาถ้าเลยวัน2 วัน 3 วันจะไม่ฉีดเนี่ย ไม่เหลือแล้วเนี่ยนะไม่เหลือแล้ว
ครับ
โอ้ย
เอาจริงๆไม่เหลือไม่ใช่ว่าจะคุยอวดตัวนี้หรอก
ครับ
ใช่ที่ผ่านมายาท้องตลาดมันเอาไม่อยู่จริงๆนะ
กินร่วงเลยกินร่วงเลยเพราะถ้าไม่ฉีดยานี่ไม่เหลือเลยนะ
กินเกลี้ยง ไม่เหลือเลยนะทั้งสวนนะ3 ขวด
3 ขวด
แล้ว3 ขวดถือว่า ใบทุเรียนดีไหมดี
อืม
ถือว่าพอใจเลยเนาะเป็นที่น่าพอใจครับ
ใช่พอใจ พอใจเราเห็นยอดทุเรียนเราลัดมาเรื่อยๆเราพอใจ
แล้วพี่นึกยังไงถึงเอาไอ้ตัวแมกมามาใช้เนี่ย
ก็ดูใน YouTube นั่นแหละ
เห็นจาก YouTube
ดูใน YouTube ก็ลองเสี่ยงดูอ่ะเห็นมันหนอนมันตายคาในใบไม้เขามันถ่าจะดีไว้ขวดก็ 4,000 ลิตรก็ถูกต้องแล้ว
อุ้ยแต่ว่าฉีดหลายรอบเพิ่งหมดไปแค่3 ขวด
ก็ฉันนึกว่า 5-6 ขวดแล้วนั่นน่ะ
ประหยัดจนลืมตัวนะนี่
อย่างนี้ ถือว่าประหยัดไหม
เอาก็ประหยัดเนี่ย
ประหยัดใช่ไหม
ปกติไม่ได้ถ้าไม่ได้ใช้นี่ ฉีดบ่อยไหม
เผลอๆ3 วันเอาแล้วเผลอเอาไปมา อุ้ยเตี่ยใบทุเรียนแหลมจะมาอยู่นะ ฉีดแล้วอะไรจะฉีดอีกแล้วว่าเพิ่งได้4 วันเองก็4 วันก็มันเอามาอยู่ก็ต้องเอา
ก็ต้องเอา
ก็มันเอามาอยู่
แต่ตัวนี้ฉีดในอาทิตย์กว่าๆก็ยังอยู่ได้อยู่
ใช่ใช่ก็มันอยู่จริงๆนะก็น่ะภูมิใจอ่ะพอมามองยอดทุเรียนมันเหลือเว้ยมันมีอะไรมากวนมันเว้ยยอดเยดมันรัดออกมาสมบูรณ์ดี เลื้อยยอดมายาวๆน่ะทุกแปลงอ่ะมันมีอะไรกวนอ่ะ
เป็นแบบนี้ทุกแปลงเลย
ทุกแปลงเลย
พี่มีกี่แปลงทั้งหมด
3 แปลง
3 แปลง
ครับบนทุ่งปลากิน
ตำบลทวนกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองไง
จังหวัดระยอง